กูถามเลย
ให้กูถามก่อน
จะถามเลยต่อให้ก่อนเลย
หนุ่มชอบกินอะไร
ไม่ชอบเลย
ไม่ชอบเลย
เฮ้ย ไม่ชอบกินเลยเหรอ
แฮมเบอร์เกอร์ไงก็บอกเรากินแฮมเบอร์เกอร์ไง
ชอบแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์อ่ะ
แฮมเบอร์เกอร์ไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
มันหน้าตาสวยไงไม่สวยเหรอ
อ๋อที่ทำไมมึงถึงชอบกินแฮมเบอร์เกอร์เพราะอะไร
คือรสชาติ
เพราะอะไร
รสชาติกับหน้าตาที่มันสวยงาม
รสชาติเป็นไง
รสชาติอร่อย
อร่อยแบบไหนอะ
มันดู
แฮมเบอร์เกอร์มันเป็นยังไงอะ ทำไมถึงชอบกินอะ
มันดูมันสวยอะแบบ
มันสวยอย่างเดียวเหรอสวยอย่างเดียวสวยอย่างเดียวสวยอย่างเดียวมันต้องอร่อยด้วย
จบแล้วเหรอ
อะไรวะ
จบแล้วนี่
ฮะอ้าวเออ
สวยอย่างเดียว
เอาอย่างงี้
จบแล้วนี่
อะไรวะ
อ่ะดูคำของมึงก่อน
โอ้ย ไอ้เหี้ยหนุ่ม
เดี๋ยวตะกี้ทำไมมึงอยู่ดีมึงหลุดสวยอ่ะ
ก็หนุ่มมันบอกอ่ะมันสวยอ่ะบอกมันสวยอย่างเดียวเหรอ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้วอ่ะคำเริ่มเลยครับผมหนุ่มถามไหมหรือให้เราถามก่อน
ไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลย
เอาก่อนเลยให้เกียรติเสมอ
หนุ่มชอบกินอะไรครับผม
โอ้โหแฮมเบอร์เกอร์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 ไง อะไรวะ ไม่ใช่ คือ
กูดิ
กูจะพูดคำนี้เว้ยจริงๆแล้วอ่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ
อะไรกูว่าแล้วมันต้องทำแฮมเบอร์เกอร์
โอ้ย มันทำไม
คือ
กูเลยไม่รู้เลย
กูจงใจ
ไม่กูเลยไม่รู้เลยครับบนหัวกูคืออะไรไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่คือจริงๆต้องพูดในเรื่องต้องคำนี้ต้องเป็นเรื่องเดียวกันเว้ยคือ scope
อ๋อมันต้องเป็นเรื่องเดียวกันเลยเหรอ
มันควรเป็นเพราะมัน scope มันได้แคบหน่อย
ไม่จำเป็นก็คือมันแล้วแต่ว่าก็คืออยู่ในแบบกลุ่มเดียวกัน
แต่กลุ่มเดียวกันอาจจะดีกว่าจะได้
แต่กูไม่รู้ว่ากูเดามั่วๆกูอาจจะเป็นแซนด์วิช
อ่ะลองเปิดดู
ไม่เกี่ยวเลยชีวิตอะไร
ไม่เกี่ยวกันเลยเหรอ
คือต้องแบบ
มันไม่เหมือนกัน
เก้าอี้
เอาก่อนเหรอ เอาก่อนเลยนะ
ถาม
อะไรอะไร
มา ตานี้กูมั่นใจ
ชอบกินไหม
อะไร
เนี่ย
มันคืออะไร
ไอเนี่ย
อ๋อถั่ว
ใช่
มันคือถั่ว ตายยังวะ
รู้ว่าเนี่ยมันทำจากถั่วเหลืองที่อร่อยมากเลย
ยังไม่ตายนะ
อยากอยากอยาก
มันคือถั่ว
มัน ทำจากถั่วเหลืองรู้เนี่ย
ฮะ
มัน ทำจากถั่วเหลือง
รู้
อยากอยากอยาก
มันคือถั่ว
คือถั่วเหลืองเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ถั่ว
ที่ทำน้ำเต้าหู้อ่ะ
บนหัวกูคือถั่ว yellow ถั่ว yellow ใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ถั่ว yellow
ไม่ใช่ถั่วเหลืองเนี่ยพูดถั่วเหลืองอ่ะ
ก็นี่ไงถั่วไงแต่ถั่ว yellow กูรู้
อร่อยถั่วเหลืองอร่อย
มึงชอบกินนี่ไหม
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยชอบกินไหม
คืออะไรอ่ะ
แฟนต้า
อัน
ชอบกินไหม
เป็น
พูดตามแฟนต้า มันไม่มีหรอกทำอะไรพูดตามกูแฟนต้า
ไอ้นี่ไม่พูดเลย
แฟนเหลือง
แฟนต้า
แฟนเหลือง
ถั่ว yellow กูรู้ถั่ว yellow มึงไม่ต้องหลอกอันนี้น้ำอะไร น้ำอะไร
น้ำเหลือง
เหลือไอ้เหี้ย
น้ำเหลืองมันหนอง
น้ำ
ถั่ว yellow ไง อันนี้น้ำอะไร
น้ำเขียว
โอ้น้ำเขียวน้ำเขียวโอ้น้ำเขียวโอ้น้ำเขียวบ้าเลย
เรียบร้อยแล้ว
เออไอ้เหี้ย
เอาไม่ใช่ถั่วเหลืองเหรอ
ไม่ใช่เหลือง
มึงดูคำของมึงก่อน ดูคำของมึงก่อน
เขียวเหรอ ไอ้เหี้ย
ไอ้มึงอย่าไปหลงกลมันดิ
ไอ้เหี้ย
มันมันแกล้งตอบผิดมึงก็อย่าไปย้ำมัน
ไอ้เหี้ย
กินกินกิน
แม่งเขียวไอ้เหี้ย
อ่ะหนุ่มมึงรู้ไหมคำมึงคืออะไร
กูนึกว่าถั่ว yellow นึกว่าเหลือง
แดง
อ่ะลองเปิดดู
แดงเหรอ โอ้โหนิดเดียวเองเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ต้องก่อนเลยแพ้ต้องก่อนเลย
กูก่อนเลยเหรอ ส่วนใหญ่เกสชอบให้มึงทำงานบ้านอะไร
โอ้โหไอ้เหี้ยไปถามเลย กูไม่ทำ
มึงไม่ทำเลยเหรอ
ไม่ทำ
เฮ้ยมึงต้องทำหน่อยดิมึงไม่ทำเลยเกสด่าเรา
ส่วนมากก็ทำในพวก
ทำอะไรล้างจานไหม
เอ้ย ล้างจาน ใช่เหรอ
อย่า
ล้างจานไหม
ขอกวาดบ้านดีกว่า
ฮะ
กวาดถูบ้าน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 
อ้าวเหี้ย
ฮะ
เหี้ยมึงหลุดเองมึงหลุดเองไอ้เหี้ยมึงดูดิมึงดูดิมึง
เอาเอา
ก็สะใจเลยเนี่ย
ดูดิ เหี้ยมึงดูดิ
ขอทายคำบนหัวกูนะ
เออ
เอาเหี้ย
กวาดบ้าน
เปิดดูเปิดดู
ถูกเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ดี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 
กูว่าแล้วบ้านมันพูดกวาดบ้าน
ไม่กวาดบ้านอ๋อจะให้มึงย้ำเลย
ไอ้กูย้ำกูไม่ย้ำ
ไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยเออถ้าคำมันใกล้ๆกันมันก็มีโอกาสที่จะโดนใช่ไหม
อืม
หนุ่มมึง
ไอ้ดูแบบกวาดบ้านอยู่ฮะถูบ้านเรียบร้อย
เรียบร้อย
ต้องกินอะไร
สุกี้
ชอบกินสุกี้ สุกี้แห้งหรือสุกี้น้ำ
เปียก
เปียกสกีเปียก
ไม่มีอ่ะสุกี้เปียกไม่มี
ไม่มี ไม่มีไม่มี
มันชอบ ให้พูดให้ย้ำของมัน
ไม่มีไม่มี
แม่งกูก็เผลอตลอดเลย
เผลอตลอดเลย
ไป
ก็ถามอยากรู้ว่าบนหัวกูคืออะไร
ไปข้างนอกกันไหม
ไป
ไปเดินเล่นข้างนอกกันดีกว่า ไปเดินข้างนอกกันดีกว่า
เดิน
อี จะพูดต้องทำไมแล้ว
ก็จะได้รู้ว่าโดนหรือยัง
ไปเดินข้างนอกป่ะ
เดิน ไป
เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนมีเบียร์เหลือวะ
เบียร์เหรอ
เออ
ไม่แน่ใจนะ
จะกินเบียร์เหรอ เหี้ยแม่ง
<laughs> ยัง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 
โดนปะ
จะเดินซื้อเบียร์ปะ
ซื้อ ซื้อเบียร์
เดินซื้อเบียร์ไหม
เดิน
เดิน จะพูด
เดินเดินออกไปซื้อเบียร์
ซื้อเบียร์
โดนไหม
ยังไม่โดนยังไม่โดนถ้าโดนกูประกาศไปแล้ว
อ่ะ
อ่า
เอามา
หนุ่ม ถ้ากู จำได้ไหมว่า ตอนที่เราไปอะไรนะตอนนั้นเราไปที่ไปกับมินอะ ไปเที่ยวไหนวะ ไอ้ที่เราไป กับมินกันอะ จำได้ไหมที่ไปกับมินไปกับเคนตอนนั้นอะ ไปเที่ยวไหนนะ ฮะ
ตุรกี
เฮ้ยให้กูเคยไปต่างประเทศที่ไหนแล้ว
ตุรกีเนี่ย
ไม่ไอ้มินเคนกูแล้วมึงไปด้วยกันไง ตอนนั้นน่ะไอ้
ตุรกีไง
ไม่ใช่ที่เราไป
อิสตันบูลอ่ะ
ที่เราไปดำน้ำอ่ะจำได้ไหมที่เราไปดำน้ำอ่ะมึงอ่ะกลัวน้ำใช่ไหม
ไปอิสตันบูลเหรอ
เฮ้ยเฮียมึงคุยกับกูดิ
อิสตัน
ติดตั้งบูที่ไหนอ่ะ
ตุรกี
ไม่มึงที่มึงกลัวน้ำมึงไปดำน้ำแล้วมึงไม่กล้าลงจำได้ไหมทำไมมึงถึงไม่กล้าลง ทำไมอ่ะมึงไม่ชอบน้ำเหรอ
มี
มึงยังไม่ตอบกูเลย
ปะการัง มีปะการังเกี่ยวขาอยู่
อ๋อคือเล่นทะเลไม่ชอบอ่ะแล้วถ้าสระน้ำทำไมมึงก็ไม่กล้า
ไม่ คือ
กูสาเป็นอาจารย์เนี่ยเคนกับกูเป็นอาจารย์ให้มึงเนี่ยมึงก็ไม่ยอมไหว้ ทำไมอ่ะ
คือ
แป๊บเดียวมึงก็ขึ้นแป๊บเดียวก็ขึ้นกูบอกเนี่ยมึงว่ายน้ำไปเลยว่ายน้ำไปเลยมึงก็ขึ้นขึ้นขึ้นตลอดทำไมอ่ะ
ผมชอบวิ่งมากกว่า
ชอบวิ่ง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 
เรียบร้อย มึงก็ไปย้ำมันอีกแล้ว มึงก็ไปย้ำมันอีกแล้วไอ้เหี้ยมึง
ไอ้เหี้ยกูหลอกมาจะถึงจุดจบแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็บอกว่าอย่าย้ำอย่าย้ำ
ย้ำ
แม่งก็ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ยไอ้เหี้ย
ย้ำ
แม่งกูวนมาแล้ว
จะวนมาแล้วกำลังจะวนมาแล้ว
กำลั งจะฟันดาบแล้วไอ้เหี้ยไม่เผื่อพูดตามมันกูก็ในสมองก็บอกอย่าพูดตามเลยนี่มันเผลอไงไอ้เหี้ย
อย่าวน มึงชอบวิ่งมึงชอบวิ่ง
ไอ้เหี้ยแม่งเผลอ
อนุ่มของมึงคืออะไรมึงเดาได้ไหม
ว่ายน้ำ
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งรู้เลยกูก็แม่งวนมาแม่งเอ้ย
ไอ้หนุ่มมันนิ่งๆแล้วมันจะตอกกลับทีหลัง
มันตอบกลับแล้วกูก็ไม่รู้ไงกูฮะชอบวิ่ง
แล้วมึง วิ่ง
เรียบร้อยเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
เรื่องมีไส้อะไรบ้างอ่ะ
เยอะแยะ
เฮ้ย
มีหลายไส้
เช่น
ไส้ปลา ปลาทอด โดนปะวะ
ไม่เฉียด
ยัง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 
ไม่เฉียดเลย
ไก่ทอด
ไม่เฉียดเลยอ่ะ
หมูทอด
อ๋อ เห็นแล้วหิวอ่ะหิวอ่ะ หิวเลย
อิ่ม
อิ่ม ไม่หิวเลยเหรอ ไม่หิวเหรอ
ไม่
เหรอ
หนุ่ม หนุ่มชอบไปเที่ยวประเทศอะไร
ปานากวัย
อื้อมันมีอะไรวะ
อีกวัย
มีอะ
มีไกว
มีไกวคืออะไร
มันจะมี ธัญพืชชนิดหนึ่ง
ธัญพืช
ใช่
เหี้ยไปพูดซ้ำน้ำเหี้ยวะไม่เจ้าหลอกกูไอ้เหี้ย กูยังไม่ตายใช่ไหม
อยาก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 
แม่งเจ้าหลอยกูพูดคำเหมือนมัน หนุ่มจำได้ไหมว่าตอนมหาลัย กูเรียนคณะอะไร กูกับเชนเรียนคณะอะไร
ช่าง
ช่างเหี้ยอะไร ไม่ใช่ กูเรียนคณะอะไรกับเชน
ช่าง
ไม่ใช่ช่าง กฎหมายอ่ะ กูเรียนคณะอะไร
คิดก่อน
กฎหมายอ่ะ กฎหมายกูเรียนกฎหมาย
ช่าง เรียนช่าง
กูเรียนกฎหมาย
ช่างมีอะไรบ้าง
มีเยอะช่างกลช่างไฟช่างน้ำ
ช่างอะไรอีก
ช่างแม่ง เล่นเกมเร็วดีกว่าหนุ่มเรียนคณะอะไร
เรียนตำรวจ
ตอบเลยตอบเลย
เรียนตำรวจ
ถามอะไรตอบเลยนะ
เรียนตำรวจ
ใช่
เรียนตำรวจไง
กูตำรวจเหมือนกัน มันคงไม่ซ้ำ
เรียนตำรวจไง
นี่ห่าว
คือเรียนตำรวจอ่ะมันสำคัญมากเลยนะ
นี่ห่าวนี่ห่าวคือสวัสดี
นี่ค่ะสวัสดีตำรวจอ่ะควรจะต้องทำตัวให้ดีกว่านี้
รู้แล้วรู้แล้วผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับผมจะไม่ด่าคุณนะครับ
คือตำรวจอะเริ่มตั้งแต่หัวจนเท้าอ่ะต้องทำตัวให้เนี้ยบหมดทุกอย่างเลยนะ
มึง เนี้ยบเด็ดเนี้ยบเนี่ย แม่งชอบไปพูดย้ำอ่ะไอ้
อะไร
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
หาย ไอ้ที่เป็นข่าวอ่ะเคยดูข่าวป่ะที่เมื่อกี้ที่กูรับมึงแล้วมึงคุยกับกูว่าอะไรนะ ไอ้อะไรนะคน
ไอ้ไต้หวัน
เออแล้วต้อง
ตำรวจอ่ะ ตำรวจอะ
นั่นแหละจริงช้า
ตำรวจดิ
จริงจริงจริง ตำรวจนะตำรวจกูพูดไปแล้ว
ตำรวจได้
ตำรวจเนี่ยมึงว่าใครโกหก ระหว่างคนจีนกับตำรวจ
คือ
มึงว่าใครพูด
ไอ้พวกตำรวจหัวโล้นพวกเนี้ยนะ
ไม่จริง
มันโง่
แล้วไม่เชื่อว่าคนจีนเมาอ่ะ
คือถ้าตำรวจ
มัน
ไม่ทำจริงๆอ่ะ
สมมติว่า
ถ้าตำรวจไม่ทำจริงๆอ่ะ
ถ้าตำรวจไม่ได้เรียก ก็ตำรวจไปแล้วตำรวจไม่มีถ้าตำรวจไม่ได้เรียกอ่ะแล้วคนจีนอ่ะคนจีนคิดว่าคนจีนเมาไหม
ถ้าตำรวจ คือถ้าตำรวจไม่ทำจริงๆอ่ะ แล้วตำรวจทำไมถึงไม่เอากล้อง ออกมาดู
ไม่รู้
คือไอ้พวกหัวพวกเนี้ยนะเชื่อไว้สักคนหนึ่ง
แล้วมึงเชื่อสาวจีนเหรอ
เชื่อจริงเชื่อจริงเชื่อจริง เฮ้ย
เชื่อสาวจี
กูรู้กูรู้แล้ว
เชื่อสาว เชื่อสาวจี
กูรู้กูรู้อยู่แล้วว่าเฉย
เชื่อสาวจีน
บนหัวกูเหรอไอ้เหี้ยหนุ่ม มันชอบวนมาเรื่องตำรวจตำรวจตำรวจเนี่ย
ไม่ยากนะของกูยากกว่าของมึงง่ายกว่า
สาวจีนของหนุ่มมันอะไรวะ ตำรวจก็ไม่ใช่แล้วมันเน้นมาเรื่องตำรวจกูยอมอ่ะกูยอม
ยอเปิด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 
หัวโล้นเหี้ยพี่เจ้าแม่งพูดจังไอ้เหี้ยหัวโล้นหัวโล้น
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
แต่ของมึงจะง่าย จะยากกว่าหน่อย
นะ ของกูอ่ะ
เฮ้ยของไอ้รุ่นมันก็ไอ้รุ่นมันก็ไม่ง่ายนะมันชงมาตั้งนานนะว่าจะได้เนี่ย
เมื่อกี้มัน
เออผมว่าพอ
ไอ้เหี้ยไอ้หนุ่มเมื่อกี้มันบอกเลยไอ้พวกหัวโล้น
หัวโล้น
กูทำตามไงนะ วิ่ง ไม่ซ้ำแล้วกูรู้มึงไม่ซ้ำแล้ว
มันจะซ้ำคำเดิม
แล้วมึงชอบกินอะไร
ไก่งวง
ไอ้งวงไอ้เหี้ย พูดตามมันทำไมวะ
กูจะ
อย่าพูดตามมันดิ เนี่ยมันชอบพูดตามมันวะเฮ้ย ไม่ต้องพูดตามมัน
มึงคุยกับใครเนี่ย
แม่ง
มึงชอบวิ่งไหม
คุยกับตัวเอง
มึงชอบวิ่งไหม
วิ่ง
โอเคโอเค
กูพูดไปแล้วคำนี้กูพูดไปแล้ว
โอเคโอเค
แต่คำแปลกๆอย่าพูดตามมัน
เวลาที่เราเดินทางอะนะ เราวิ่งไปดีสุด วิ่งไปดีที่สุด
เหนื่อย
ถึงเร็ว
เหนื่อย เหนื่อย นั่งรถดีกว่า นั่งรถดีกว่าถ้ามึงไปเชียงใหม่เงี้ย มึงไปไกลๆเงี้ยมึงจะวิ่งไปเหรอ
วิ่งไงวิ่งไม่วิ่งไง
วิ่งวิ่งไม่โดนนะ
ไม่โดนไม่โดน
คือ
มึงชอบนั่งรถอะไรมึงคิดนานนะ มึงชอบนั่งรถอะไร
รถตู้ รถตู้
อันตราย เห็นไหมชนกันตายเยอะ
นะ เฟอร์รารี่
รถ
เฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่ ไอ้เหี้ย
ยัง
แม่งชอบพูดตามมันวะ
ยังไม่โดน
ไอ้เหี้ยไม่ชอบพูดแบบมั่วๆขึ้นมาแล้วกูก็ไปตามมันนะ
ก็มึงถามกูกูก็ตอบกูไม่ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ยเฟอร์รารี่เฟอร์รารี่
กูก็ไม่ทำอะไรเลย มึงก็ถามกูกูก็ตอบไง
ไอ้ เคนไอ้
อะไร
รถไอ้ที่มันรถเมล์ที่มันผ่านวัดไตรมิตรตอนนั้นอะสายอะไรนะกูจำไม่ได้
โอ้ยเยอะแยะ
หนุ่มจำได้ไหม
21
ไม่ใช่21ไม่ผ่าน
หลักที่อะไรผ่าน
21 ผ่านปะ
ผ่าน
ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว
แล้วปกติมึงไปโรงเรียนมึงไปไง เดินไปเพราะบ้านมึงใกล้
ไม่ใช่
มึงไปไงพ่อไปส่ง
ไม่ใช่
ไปไง
รถตู้
รถตู้ มึงชอบนั่งรถตู้
ใช่
รถตู้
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 ใช่
รถตู้
แล้วมึงอะ
กูนั่งรถตู้เหมือนกัน
ไปไง รถตู้ลงไหน
รถตู้ลงโรงเรียน
ต้องต่อไหม
ฮะ
ต่อรถไหม
ต่อรถ
ต่อรถอะไร
รถโรงเรียน
รถตู้
โดนไปวะโดนยัง
ยังยัง
แล้วมึงอ่ะ ชอบนั่งรถโรงเรียนไหม
รถตู้
เฮ้ยรถตู้ซ้ำรถโรงเรียน
เครื่องบิน ถึงที่เลย
Airplane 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 รู้ละกูจะไม่พูดคำว่า airplane มึงชอบนั่ง airplane ไหม มึงเวลาไปต่างประเทศต้องนั่ง airplane พอรถไม่
นั่งเครื่องบิน
ใช่ airplane ไงถูกต้องเพราะว่ารถไปไม่ได้
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
หรือมึงว่ารถไปได้ รถอะไรที่ไปข้ามประเทศได้รถอะไร
รถตู้ไง
นี่ก็รถตู้อย่างเดียวเลย ใช่ไหม airplane ใช่ไหมกูไม่หลงพูด airplane หรอก airplane โห airplane
นะ เดี๋ยวกูไปจีนเว้ย
Airplane ไปนั่ง airplane ไป
ยังไม่ถามว่าไปยังไงเลย
กูรู้ airplane
คือ กูนั่งเครื่องไปเนี่ย
อืมนั่งเครื่อง
8 ชั่วโมง
airplane
แล้วไม่ต่ออะไรถึงไปไม่ต่อเครื่องนะ
8 ชั่วโมง ต่อรถ
ต่อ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 
รถ รถร้อนร้อนอ่ะ ปูนปูนใช่ไหม
คือจากเมืองหนึ่ง ข้ามไปอีก800 กิโล
Airplane อีก
คือต้องไปต่อเครื่องบิน
เออใช่ต่อเครื่องเนี่ยแหละใช่ไหม
นั่งแท็กซี่ก็ไม่ได้
แท็กซี่ไม่มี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  ไอ้เหี้ย
โอ้ยเย้
ไอ้สัส
กูโอเคแล้วกูโอ
ย
เห
เคแล้ว
ี้ย
โอ้ย
กูโอเคแล้ว
กูก็อย่าพูดตามมันอย่าพูดตามมัน
กูโอเคแล้ว
อะไรวะมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
ไอ้เหี้ย เผลออะเหี้ย ไม่คือกูรู้ในสมองแล้วว่าอย่าพูดตามมันอย่าพูดตามมัน
อยู่ในสุด
ตากูละ
ไอ้บ้าเลย